ว่าไงซางแล้วผมวันนี้เรากลับมาอยู่กันที่ Commander Challenge ของนาย Trenchtaser อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราได้จบภารกิจนี้ไปเรียบร้อยเราได้เอา Desolator มาอยู่ในอาร์เซนอลของเราเรียบร้อยต่อไปเราจะไปเอาอะไรทีนี้ ถ้าเกิดเราไปเอายูริโกะเนี่ยมันมีปัญหาอย่างหนึ่ง มันจะแถมคอมมานโดมาให้เราตัวหนึ่งซึ่ง ยูริโกะเป็นอะไรที่โจมตีคนดีมากผมไม่ค่อยอยากจะไปเสี่ยงเท่าไหร่ อ่าตัวคอมมานโดที่สามารถสู้กับยูริโกะได้ตัวต่อตัวก็มีนาตาชาที่สู้ได้เพราะฉะนั้นแต่ตอนเนี้ยผมยังไม่มีนาตาชาอยู่ในอ่าดิสอ่าในอาร์เซนอลของผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเอาอะไรที่มันน่าจะง่ายกว่านี้เวลา สิบสอง นาทีแปลว่าเราสามารถใช้ Rapid ได้อยู่ อ่า มีอันนี้แหละที่ผมว่าผมเล็งไว้นะก็คงต้องใช้ Rapid Massive ของ Rising Sun อยู่เหมือนเดิมอืม
Building.
You seem like a smart commander.
ใช่เธอ ดูฉลาดนะ
So why would you want to go up against me?
และและเธอจะมาจัดการกับฉันงั้นเหรอ ใช่ผมโคตรฉลาดเลยฉลาดที่ผมมาจัดการคุณเนี่ย อ่าฮะ ทีเนี้ยฐานของแม่สาวที่เรากำลังสู้อยู่เนี่ยมันมีอยู่มาสามฐานเพราะฉะนั้น เรา rapid กันตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกัน ไม่จำเป็นที่โอ้โอ้เดี๋ยวมีอย่างนี้อย่างนั้นเหรออืม อ๋อคือมันจะไล่ไปเรื่อยๆอืมโอเคโอเคโอเค
Construction complete.
คือหนึ่งผมไม่แน่ใจ ว่า
New construction.
อืมเดี๋ยวเริ่มใหม่ก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตสำรวจก่อน
You seem like a smart commander.
เธอดูฉลาดนะ
So why would you want to go up against me?
ทำไมเธออยากจะมาจัดการกับฉันล่ะ ใช่ ผมฉลาดแหละเพราะผมฉลาดไงผมถึงมาจัดการคุณนั่นคือประเด็น ทีนี้อ่าเนื่องจากว่ามีสามฐานสามทาง triple ทาง triple ฐาน ผมไม่จะผมไม่สามารถที่จะอ่าใช้ Rapid Massive แบบเอ่อรวดเดียวหมดได้เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องโหลด ลงแร่มาด้วย นั่นเป็นเรื่องจำเป็นแบบจริงจังไงนะ เป็นเรื่องจำเป็นตรงว่าเราจะต้องโหลดอ่า refinery มาหรือจริงๆเราจะใช้
Construction complete. New construction options.
refinery ทั้งสามเลยก็ได้เราค่อยมาอุดเอาตรงนี้อ่ะ
Construction complete. New construction options.
เพราะว่าประเด็นที่เรากำลังเป็นอยู่ตอนนี้คือถ้าเกิดเราใช้
Construction complete.
Rapid Mass Rapid Massive Production เนี่ย มันจะเกิดปัญหาที่ว่าถ้าเกิดตังค์หมดปุ๊บแล้วเราโดนลำแสงพวกนี้จัดการคือมันจะหายไปเยอะไง เพราะฉะนั้นผมเลยกลายว่าน่าจะต้องเล่นแบบ
Training.
ซื่อๆไปก่อน เล่นแบบซื่อๆไปก่อน
Training.
คืออยู่บนนี้แล้วก็เดี๋ยว ขึ้นไปบนนี้เลยบุกบนนี้แล้วก็เดี๋ยวทีมเนี้ยค่อยหาวิธีการป้องกันไป
Construction complete.
อือฮึ
Building.
ใช่
Insufficient funds.
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้พวกนี้โหลดไปก่อน เอาแค่สองโลพอน่าจะพอให้หากินได้อยู่มั้ง
On hold. Cancel.
พอนี้เสร็จปุ๊บเราก็ไปเลยแล้วกัน
Construction complete.
อืม ทีนี้น่าจะมีน่าจะมีโรงน้ำมันให้ผมยึดนะถ้าเกิดมีก็น่าจะขอสักโรงหนึ่ง อ่าฮะ ถ้ามีก็น่าจะขอสักโรงหนึ่งเอาไปยึดกัน คือหนึ่งคือหนึ่งเป็นการหาหาตังค์ให้กับกองทัพผมโดยไม่งั้นชิบหายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์รู้จักไหมผู้การไส้แห้งบอกเลยผมเป็นบ่อยมากผู้การไส้แห้งเนี่ย เลยการว่าต้องระวังตัวนิดหนึ่ง ระวังตัวเรื่องการใช้เงินนิดนึงถ้าเกิดเราไม่เจ๋งจริงนะแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเอาสักสองแล้วกัน เออเพราะว่ามันเดี๋ยวมันมีอยู่สอง ต้องลงสอง
On hold. Cancel.
ลงสองเสร็จปุ๊บช่างโหลดมาเสร็จแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพวกนี้มาลงไปตรงนี้ก็ได้มั้งน่าจะมาอยู่ถึงตรงนี้ เพราะตอนนี้มันมีมันมีอุปสรรคของเราคือมีลำแสงจากสุดยอดดาวเทียมส่องมาจากบนฟ้าคอยมาส่องสมองเราให้ไม่ตายเนี่ยอือฮึ ทีนี้เนื่องด้วยเวลาเวลามันแค่สิบสองถ้าเกิดเรามัวไปซื้อรถซื้ออะไรพวกนี้น่าจะไม่ทันเอาคนไว้ประมาณนี้แหละโอเค คือหนึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะด่าผมแหละเรื่องเอ้ยทำไมใช้แต่ Rising Sun ก็ Rising Sun เป็นอะไรที่ผมมองว่ามันชัวร์สุดนะ อันนี้พูดแบบตามตรงเลย Rising Sun ผมมองว่าเป็นอะไรที่ชัวร์แบบชัวร์จัดเลยนะ เราสามารถเล่นเร็วและเล่นอยู่ในตรงเวลาได้ถ้าเกิดเราเล่นเป็น Rising Sun นี่คือสิ่งที่ผมมองอ่ะฮะงั้นไอ้พวกนี้ออกไปก่อน ไปยืนอยู่ใกล้ไฟแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ลงมาตรงนี้อ้าวไม่พวกนายกำลังจะโดนส่องไฟให้ตายเถอะอือฮึ โอเคพวกนายอยู่รอดมาอยู่ตรงนี้ส่วนที่เหลือ มาอยู่นี้ส่วนพวกนี้น่าอยู่รอด น่าพออยู่ได้อยู่มีทหารอิมพีเรียลอยู่สี่นายก็พอจะคุยกับไอ้พวกนี้ได้แต่ว่าอย่าให้พวกนี้มันอย่าให้พวกนี้มันขึ้นเกาะก็พอ ขึ้นเกาะแล้วไม่มีปัญหา ทีนี้ตรงเรื่องเงินไม่น่ามีปัญหาเราแค่ต้องโหลดไปเรื่อย บอกว่าคงไม่มีไอ้พวกนี้มันมาบุกเราทีหลังนะอ่าฮะ ทีเนี้ยเดี๋ยวต้องพาไอ้พวกนี้หลบหลบเลเซอร์ด้วยไงไม่รู้ว่าเลเซอร์มันมันจะมีวิธีหายหรือเปล่า ถ้ามีวิธีหายผมผมโอเคเลยแต่ทีเนี้ยมันไม่มีมันไม่มีให้ผมไง อ่าฮะ แล้วพวกนี้รออยู่ตรงนี้สมทบกับพวกนี้ตรงนู้นน่าจะยังไม่ผลิตรถมาถ้าผลิตรถมายังไงก็โดนอยู่ดี อืม ทีเนี้ยพอพอทีมนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวค่อยไปจัดการกับฝั่งขวาต่อฝั่งขวาบนต่อ แล้วเราค่อย มีความสุขกันที่หลังหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยลงมาตรงนี้ลงตรงกลางนี้เลยก็ได้มั้งเพราะว่ามันไม่มีดูไม่เห็นเลเซอร์ อือฮึ ไหนๆก็ไหนๆแล้วจัดการ เอ็ม ซี วี เลยแล้วกันตอนนี้เวลาน่าจะเหลือน้อยรีบจัดการได้รีบเสร็จจะได้อยู่ใน prime time ไงปัญหาเราจะได้ดาวทอง เราเล่น Commander Challenge เนี่ยเพื่อเราเก็บดาวทองเราไม่ได้จะเล่นเอาสนุกหรือเล่นเอาเพลินไงสิเราเก็บเอาดาวทอง ถือเป็นการ challenge ตัวเองอย่างนิดหนึ่ง อือฮึถึงมันจะเป็น challenge ที่ ลำบากนิดหนึ่งนะโอ้ยแต่โอ้ยมาเยอะโอ้ยมาเยอะมาเยอะโอเคพวกนายเก่งมากเจ๋งตุ้มเลย คือหนึ่งอย่างว่ากันผมผมมองว่า Tank Buster เนี่ยเป็นอะไรที่มันโจมตีเกาะได้มันยิงโจมตีเกาะโจมตีฐานได้เจ๋งสุดๆแล้วนะ จริง พวกนี้อยู่นี่ส่วนที่เหลือไปสมทบโอเค ตรงนี้น่าจะเหลือแค่ตรงนี้แหละจัดการเลย Have been defeated ส่วนตรงนี้เราก็แค่มองดูดีๆอ๋อเดี๋ยวมันมีอาทิน่าตรงนี้บอกว่าไอ้นี่มันคงไม่หายใช่นายต้องโดนเผาสินายต้องโดนเผา โอเคงั้นก็จัดการอาทิน่ากันเดี๋ยวพวกนี้มันจะมาส่องเราทีหลังมันจะเป็นปัญหา อือฮึ โอเคถ้าเกิดเลเซอร์ส่องนี้เสร็จปุ๊บเราเข้าไปทางนี้เลย เข้าทางนี้ ใช่เดี๋ยวอย่าอย่าอย่ากระจุกตรงรถจะตายเอาให้ตายเถอะโอเคตายยิงมา เจ๋งพวกนายเจ๋งมาก พวกนายเจ๋งจริง ต่อไปรีบไปจัดการกับไอทีน่าเดี๋ยวไม่งั้นชิบหายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ชีวิตนี้ อือฮึ จัดการอาทีน่าเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเตรียมจัดการกับศูนย์ผลิตทหารทั้งหลาย ตรงส่วนนี้ไม่น่ามีปัญหา มีแค่ตรงนี้แหละ แต่คงเจอเลเซอร์ก่อนไงพวกนี้อยู่กันฐานไปก่อน อยู่กันฐานตรงนี้ก็จะมีแค่นี้ ทีมบุกตรงนี้ปลอดภัย ไอ้พวกนี้ประจำการตรงนี้ก่อน ไอ้พวกนี้ประจำการตรงนี้ ไอ้พวกนี้อยู่ตรงนี้ ส่วนทีมที่อยู่ข้างบนเตรียมตัวเลย แต่โอ้ยแต่พวกนี้มากันเยอะแล้ว เดี๋ยวถ้างั้นอ่าอ๋อ พอฐานพังปุ๊บเลเซอร์จะหาย งั้นโอเค ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ค่อยคุยกันง่ายๆหน่อย โอเค งั้นจัดการทีมนี้เลยแล้วกัน ถ้างั้นทีมนี้เราไม่จำเป็นที่ต้องไปสมทบเราลงมาเลยแล้วกัน เราลงเราลงมาด้านล่างแล้วเราก็ค่อย เอาไอ้พวกทีมเนี้ยไปจัดการกับตัวด้านล่างเลย เราแค่อ้อมนิดหน่อยคงไม่มีปัญหา เพราะตรงนี้ยังติดเลเซอร์อยู่ ผมไม่ค่อยปลอดภัย รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราจะให้มันไปรวมกองกันอยู่ตรงนั้น แล้วก็ฝ่าลงมา เพราะตอนนี้ตังค์หมด อุ้ยแต่ตรงเอ้ย อ๋อ ตรงนี้มันมีนี่อยู่ ตรงนี้มีติดเลเซอร์ เดี๋ยวมีเลเซอร์รอบด้วยเหรอ ไอ้เจ๋ง เจ๋งไม่เบานะเดี๋ยวพวกนายสัตว์ทำเลยเดี๋ยวลงสิ ลง ลง ลงก่อนเลย ลงด่วน รีบลงด่วนไม่งั้นก็รีบหลบข้างซะ ไม่งั้นก่อนที่พวกนายจะโดนส่อง อ่ะฮะ เกือบ เกือบ ตรงนี้เหลือฐานนี้ฐานเดียว โอเค เวลาหกนาทียังพอรอดตาย
A unit is under attack.
ยังพอคุยกัน ได้
An enemy has been defeated.
งั้น เหลือตรงนี้ แล้วก็ทีมนี้เตรียมลงมา ผ่าแสงไปเลย ผ่าแสงไป ลงมาทางนี้ แล้วก็มาอุดตรงนี้ไปก่อน อุดตรงนี้ ส่วนทีมนี้มาเลย ลงมาอยู่ตรงส่วนนี้ แล้วก็ลงไปจัดการด้านล่าง น่าจะมีแต่ อ๋อ มีแต่การเดียน โอเค
Insufficient funds.
งั้นเปิด attack move เข้าไป เปิด attack move เข้า ทีมนี้ ทีมนี้ลงมาตรงนี้ ตรงนี้ และตรงนี้ เตรียมตัวไปเสริมทัพด้านล่าง แต่พวกนี้น่าจะอยู่ไหว คงไม่น่ามีปัญหา
Is under attack.
แค่จัดการอาทิน่าให้เสร็จก่อน เพราะนั้นก็ไม่มีปัญหาแล้วละ เตรียมเรียกกำลังเสริม โอเค
Sleeper ambush ready.
Sleeper Ambush โฮ
Select location. Insufficient funds.
จัดการกับ Factory จัดการกับ Barrack จัดการตัวนี้ จัดการตรงส่วนนี้ โอเค ไม่น่ามีปัญหาต่อละ จัดการถามพวกนี้เสร็จก็น่าจะเคลียร์ ตอนนี้เรามีเสียเวลาไปแค่เจ็ดนาทีเท่านั้น ยังถือว่าคุยกันได้อยู่ เราเอาแค่ให้มันอยู่ต่ำกว่า par time แค่นั้น อืม โอเค เคลียร์รถแรก แล้วฐานนี้เป็นฐานสุดท้าย อ๋อไม่ใช่ สถานพลังงานตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่าพอรถแร่ จะบอกว่ารถรถแร่เวลาเวลาอยู่กับบอทเนี่ยเป็นรถแร่สู้สู้คนนะ รถแร่สู้คนนะคือวิ่งขับมาชนเลยนั่นคือประเด็น ใช่ เจ๋ง
Not bad. A little sloppy with the execution, of course, but it worked.
มันไม่ได้แย่นะ แต่ถึงมันจะ ดูแย่นิดนึงอะแต่มันก็โอเค มันก็ใช้งานได้แหละ ให้ตายเถอะ เฮ้ย เดี๋ยวมันอืมอ่า เราได้อาทิน่าแล้วเรียบร้อย น่าจะภารกิจนี้ โอเค เวลาที่เราทำไปได้เจ็ดนาทีสามสิบวินาที จากเวลาที่เขากำหนดไว้ สิบสอง นาที โบนัสนู่นนี่นั่นบาบาตอนนี้เรามีเงินอยู่ในธนาคารสำรองอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ด บาท ไม่เหรียญ โอเค ต่อไป และตอนนี้เราได้อาทิน่ามาอยู่ในอาร์เซนอลของเราแล้วเรียบร้อย ต่อไป เดี๋ยวดูก่อนมันล็อกอันไหน เดี๋ยวขอส่องดูก่อน อ๋อฮะ ใช่ under per time เดี๋ยวดูก่อนมีตรงไหนเพิ่ม อ่า มีตรงนู้นมีเพิ่มมาสองจุด มีภารกิจหลัก ทีนี้ผมลืมบอกไป ไอ้พวกกลมๆเนี่ยคืออันหลัก ไอ้กลมๆนี่คืออันหลัก ไอ้พวกสามเหลี่ยมนี่คืออันย่อย ไอ้ตัวอันย่อยเนี่ยคือ คือถ้าเกิดเราจะจบ challenge เนี้ย มันจะมีจบที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับมันจะมีจบ มันไม่ได้จบที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะจบที่เราทำภารกิจไอ้วงกลมเนี่ยหมดทุกอัน นั่นคือจบหนึ่ง จบสอง คือเราเคลียร์ทุก เราเคลียร์ทั้งหมด ไม่ว่าจะอยู่ใน part ไม่ว่าจะอยู่ใน par time หรือว่าจะเกิน par time ไงก็ช่าง มันจะมีจุดจบอยู่สองจุด คือจุดแรกเราเคลียร์ไอ้พวกนี้หมด เราเคลียร์ไอ้จุดจุดหลักหมด แล้วเราก็เคลียร์พวกสามเหลี่ยมที่เป็นจุดรองหมด มันจะเป็นอยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเอาอะไรไปดูกันคลิปหน้า เพราะฉะนั้น จนถึงตอนนี้ก็ตัดคลิปฮะ